สวัสดีครับ มาพบกับช่อง tsulife แล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว GAMESTICK M15 Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกมยุค 90 นะ ตัวนี้จะมี 2 จอยนะครับ จะมี 2 จอย จะมี 2 จอย แล้วก็จะมีตัว เป็นตัวของตัวเกมนะครับ ตัวอ่านตัวเกมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้ ราคาประมาณไม่แพงครับ ไม่ถึงพันนะครับ ตัวนี้ เรามารีวิวกันเลยนะครับ เปิดออกมาตัวนี้ก็จะเป็นตัว GameStick Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะมี memory มาให้ด้วยนะครับ memory ตัวนี้จะเป็นตัวเกมนะครับ ตัวเกมจะอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสาย HDMI ครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีสายตัว power ใส่กับอะแดปเตอร์หรือว่าเสียบต่อกับตัวโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวจอยนะครับ ตัวจอยแบบนี้ 2 จอยนะครับ ตัวนี้จะให้มาเป็น 2 จอยนะครับ นี่ครับ จอย แต่เป็นจอยธรรมดานะครับ เป็นจอยธรรมดา แต่ไม่มีระบบสั่นนะครับ จะไม่มีระบบสั่นอะไรนะครับ คล้ายๆ playstation ครับ มีปุ่ม L1 L2 R1 R2 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่าน เป็นถ่าน 3A นะครับ ซึ่งในตัวนี้จะไม่แถมมาให้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ จะแยกเป็นจอย 1 กับจอย 2 ครับ ถ้าเป็นจอย 1 ก็จะมีสีเขียวขึ้นตรงนี้นะครับ คือไม่ได้ fix ว่าจะเป็นจอยไหนนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราเปิดเข้าไป ถ้าเราเสียบแล้ว ถ้าตัวนี้เปิดก่อน ตัวนี้เป็นขึ้นไฟเขียวก็จะเป็นจอย 1 ครับ ถ้าตัวนี้เปิดทีหลังก็จะเป็นจอย 2 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากครับ วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆเลย ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ก็จะมีตัวคล้ายๆตัวรับสัญญาณนะครับ นี่ครับ ตัวรับสัญญาณมาใส่ตรง GAMESTICK ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่เสียบเข้าไป แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะใส่แบบนี้ครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่แบบนี้เลย นี่ครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ใส่แบบนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น HDMI นะครับ HDMI ก็จะเป็นสำหรับเสียบเข้าตัวโทรทัศน์นะครับ ซึ่งปกติก็สมัยนี้ก็จะเป็น HDMI อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปซื้อตัวแปลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ แปลง HDMI เป็น AV อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีอยู่ครับ นี่เราก็เสียบตัวนี้เข้าไป นี่ครับ แบบนี้เลย ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูใน GB อีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการติดตั้งครับ แค่ตัวนี้เสียบแล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบนะครับ ในเครื่องตัวนี้ก็จะมีเกมประมาณ10,000เกมนะครับ ตัวนี้ GameStick 10,000 เกม ในยุค 90 นั้นเป็นพวก PS1 Game Boy Game Boy Color ประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก่อนอื่นเราก็จะมาใส่ตัวถ่านก่อนนะครับ ใส่ถ่านก่อน ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ใส่เรียบร้อย ถ้าเราเปิด ปุ๊บก็จะไม่มีสัญญาณนะครับจะขึ้นสลับกันแบบนี้ เห็นไหมครับแดงกับเขียวแบบนี้เลยนะครับแดงกับเขียวแบบนี้เลยนะครับผม ถ้ายังไม่มีสัญญาณนะครับถ้ามีสัญญาณแล้วก็จะขึ้นเป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับทีวีได้เลยนะครับ วิธีการต่อ ก็จะเอาตัวนี้มาใส่ช่อง HDMI นะครับ นี่เสียบตรงนี้เลย เสียบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เสียบตรง USB ถ้าไม่มี USB ก็เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้เราหมุนขึ้นให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้ อันนี้ USB อันนี้ HDMI นะครับประมาณนี้ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเปิดทีวีกันเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เปิดเกมมาแล้วนะครับแล้วก็เปิดจอยตรงด้านล่าง นี่นะครับ นี่เปิดจอย ปึ๊บ ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นสีเขียวถ้าขึ้นสีเขียวก็จะเป็น จอยหนึ่งนะครับจอยหนึ่งนะ วิธีการเลือกแล้วก็กดได้เลยนะครับ เลือกได้เลย มีเกมเยอะมากนะครับเกมเยอะจริงๆประมาณ หลายพันเกมเอาดูอนะครับอเกมนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอาจอยไว้ข้างนอกนะครับจะได้ไม่เกะกะ นี่ครับก็จะมีเกมเยอะมากครับส่วนใหญ่ก็เป็นเกมยุค60ยุค90นะครับเกมยุค90มีเยอะจริงๆ สามารถเล่นได้2คนเลยนะครับ นี่ครับ มีเยอะครับ เดี๋ยวผมให้ดูประมาณ เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นเลย ที่เขาเคลมไว้นะครับเป็นหมื่นนะครับ นี่ครับ 20,457 เกมนะครับอันนี้คือเป็นตัวรวมนะครับวิธีการกดแล้วก็กดเลือกได้เลยส่วนปุ่มก็จะมีปุ่ม เป็น X เป็น Y เป็น A เป็น B นะครับ คล้ายๆกับ playstation นะครับ ส่วนวิธีการ search หรือว่าอะไรยังไงนะครับก็จะมีตรงนี้บอกนะครับเมนู back search อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีบอก ถ้าเราจะกด search เราก็กด Y นะครับ Y คือตัวนี้ กด Y นี่ครับแล้วก็เราก็จะกรอกได้เลยตัวไหนก็ได้1 2 3 4 A B C D ได้หมดครับ เรากรอกได้เลยสมมติว่าเราอยากเล่นมาริโอเราก็กรอกเพราะว่าเกมเยอะนะครับ เกมเยอะแล้วก็จะทำให้ เรา หายากนะครับหาไม่เจอนะครับเราก็กดอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้ นี่ครับก็จะคัดมาเฉพาะ keyword ของมาริโอนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับแล้วก็เลือกได้เลยก็จะมีมาริโอแบบเก่าแบบใหม่แบบทุกอย่างได้หมดครับ นี่เราเยอะมาก ข้อดีของตัวนี้คือไร้สายครับไร้สายนะครับตอนนี้ไร้สายเลย ถ้าเราเปิดจอย2นะเปิดจอย2ให้ดู อันนี้จอย1จอย2ก็จะเป็น สีแดงเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือจอย1อันนี้คือจอย2เราไม่ต้องจำว่าจอยไหนเป็นจอยไหนนะครับ ถ้าจอยไหนเปิดก่อนเชื่อมต่อก่อนก็จะได้ไฟสีเขียว เชื่อมทีหลังจะได้ไฟสีแดงนะครับ สีแดงก็คือเป็นจอย2นะครับ ต่อกันเลยครับ เราก็เปิดไปเรื่อยๆครับ มันมีเกมเยอะมากครับ ไม่รู้จะรีวิวยังไงหมดนะครับ เยอะจริงๆครับนี่ ครับ เยอะ ไม่รู้จะเล่นเกมไหนให้ดูนะครับ นี่ครับ เยอะจริงๆ เรากด back กดอะไรก็จะมีบอกเห็นไหมครับ ตรงหน้าจอมีบอกหมดเลย เราก็ดูได้เลยนะครับ กด back กด B Y คือ search กด X คือเป็น favorite หรือว่าเป็น รายการโปรดของเรานะครับ นี่ครับ ถ้าเรากดรายการโปรดก็จะแยกมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ซึ่งที่ผมกดไว้ก็จะมีแค่2เกม นี่ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ วิธีการก็ใช้งานง่ายๆครับ เล่นได้สะดวกสบาย เราเลือกได้เลยเกมบอยเกม playstation นะครับ ก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ มีเยอะมากครับ Genesis Game Boy Advance Game Boy Color Nintendo นะครับ แต่จะเป็นเกมยุคเก่านะครับ เกมยุคเก่าๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เล่นสนุกดีครับ สนุกดี เอาเป็น playstation นะครับ เดี๋ยวผมลอง playstation ให้ดู นี่ครับ ก็มีเกมเยอะ จะมีรายชื่อเกม แล้วก็จะมี preview ตรงนี้ให้ดูนะครับ preview ตรงนี้ให้ดูได้ นี่ เยอะมากครับ แต่ไม่รู้จะเล่นอะไร สมมติจะเล่นตัวนี้ กดเข้าไปครับ เล่นได้เลย เกมฟุตบอลนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เราสามารถเล่นได้เลย นี่หนึ่งคนเล่นคนเดียวเล่นสองคนได้หมดนะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ แต่จะเป็นเกมยุคเก่านะครับ ถ้าเป็นเกมยุคใหม่ๆไม่มีนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เราก็สามารถเล่นได้เลย เล่นแบบ สบายๆเลยครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ มีเกมเยอะจริงๆครับ เยอะมากประมาณ 20,000 กว่าเกมได้นะครับ นี่ครับ เราเล่นได้หมดเลย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรให้ดูครับมันเยอะนะครับสำหรับท่านใดที่แบบอยากย้อน เวลาอยากย้อนวัยเกมยุค 90 นะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับตัวนี้ถ้าจะให้รีวิวเกมทั้งหมดคงไม่ไหวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลองไปซื้อไปเล่นดูนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ